สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเซลอีสานทุกท่านครับพี่น้อง เอานะครับบรรยากาศช่วงแรกแดดลมลมตกบาวาที่พาพี่พาน้อง FC ทุกท่าน มาหาหัวดีงัวงามไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับ EP นี้ก็มีงัวแม่สาวสวยๆครับพี่น้องสาวน้อย แล้วก็งัวแม่สาวหัวโล้นทองเฟรมใหญ่ๆ150บวกมีแต่ใส่ใหญ่บิ๊กเบิ่มหรือไผมักแม่ลูกท้ายคลิปมีแม่ลูกตัวเมียสวยๆหัวโล้นให้พี่น้องเขาได้รับชมมึงนี่เดี๋ยวทักทายกับพี่เพิ่นจังน้อยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
เอามีจากโตทั้งเบิดครับพี่เอมานี่
มี4ตัวครับกับ1โคมครับผม
ครับผม
ครับก็จะเป็น6ตัวนะครับ <laughs> อาจารย์ครับ
ครับผมเอา
ครับผม
นะครับผมแต่ละตัวมีแต่ใส่บิ๊กๆเลยครับพี่น้อง
นี่มีแต่เอาง้อหยักมาเลยครับเอาง้อหยักมาให้เลยครับวันนี้
อันนั้นครับผมใหญ่แดงหัวโล้นสวยๆครับพี่น้องรับรองราคาโดนใจแน่นอนนะพี่เอเนาะ
โดนใจครับผม
เอาหรือไปมักสาวหน่อยก็มีครับพี่น้องนะครับแม่สาว
ครับ เอาแม่นี่เลยก็ได้อาจารย์เนาะเหนียวครับ
เอาตัวนี้ก่อนเนาะ
ครับตอนนี้ก็เลยครับผม
เอานะครับก่อนไปรับชมฝากที่ยูฟาร์มจะน้อยนะครับผม
ครับที่อยู่ผมอยู่อำเภอวาปีปทุมนะครับจังหวัดมหาสารคามเบอร์โทรกะ
ครับ
0831442898 อีกเบอร์หนึ่งเบอร์เมียจำไว้ครับอาจารย์ก็คอยลงให้เด้อ
ครับผมเอาเดี๋ยวผมลงให้ทั้งสองเบอร์นะครับเนาะ
ครับผม
เอา Facebook นะครับ
Facebook กะเอสารคามสารคาม ID ไลน์กับ2เบอร์นี้เลยครับผม
ครับผม
ครับ
เอามาเบิ่งแม่แรกสาวหน่อยอายุจักเดือนครับผม
อันนี้13เดือนครับ
13 เดือนเป็นลูกสาวของพ่อ
KF68 ครับผม
นะครับผมกาเลสเค68ส่วนสูงเพิ่นร้อยเท่าไรครับ
ส่วนสูง140บวกครับอาจารย์
140 บวก
ครับ
นะครับใบหลอดครบนะครับเนาะ
สวยๆเลยครับ ใบหลอดครบครับใบหลอดผมไม่ได้โชว์นะครับแต่ว่ามี
มีครบเนาะ
ครบทุกตัวครับผม
ครบทุกตัวนะครับ
ครับผมเพื่อกระชับเวลาครับมือนี้
พี่น้องเบิ้ง นะครับอันนี้ลูกผสมบรามันเบิ้งเลี่ยมโตพี่น้องนะครับผมเอาส่วนสูง140 บวกเป็นงัวแม่สาวอายุจักเดือนกว่าครับ
อายุ13เดือนครับ
13 เดือน
ครับ
ตัวนี้บอสไอตีเอฟด้วยครับพี่น้องใครชอบแบบสะอาดสะอ้านนะครับผมเอาไป
ยังครับผม
เลี้ยงเอาหรือว่าใครอยากไปพัฒนาตีแบรนด์เอาก็ได้ครับพี่น้องนะครับขอขาดีชีดสวยนะครับผม เอาสีดีผิวเนี่ยเนาะครับเนาะ
แมนครับผม
เอานะ
สวยครับตัวนี้ครับโบดหอดนมครับ
นี่ครับผม
นมกระดำ
เอาสวยๆครับพี่น้อง เปิดไว้ไลฟ์ไปได้ครับพี่เอ
ตัวนี้ผมเปิดไว้57ครับอาจารย์
57,000 บาทครับพี่น้องนะครับ57,000
ครับผม
บาทเฮ็ดเขาเรียบร้อยเนาะครับเนาะ
แมนครับ
50,000กับอีก 7,000 บาทลูกสาวกาเลต KF68 นะครับสวยๆงัวแดงครับพี่น้องนะครับผมแดงโบดเอานะครับโบดครบเครื่องนะพี่น้องนะครับขอขาใหญ่กำไรขาดำนะครับผมชีดดี
แมนครับผม ครับผม
สีแดงโบดนะครับผม50,000กับอีก
50,000ก็อีก7,000ครับผม
7,000 บาทครับพี่น้องเปิดมาแม่แรกนะครับผมเอาต่อไปนะครับผมไผอยากได้
ครับ ครับ ครับแม่สาวอีกเลยครับผม
แม่สาวนะครับเอาใส่ใหญ่ขึ้นมาเอาตัวนี้ทองไปครับผม
ครับ ตัวนี้เอาแม่นี่ครับอาจารย์ผมครับแม่สาว
เอาแม่หลังนี่ก่อนเนาะ
แม่นครับผม
เอาแม่สาวก่อนเนาะ
ครับผมอย่าเอาออกมาโชว์ครับตัวนี้
เอาตัวนี้เป็นงัวแม่สาวด้วยครับพี่น้อง
ครับ แม่สาว 16เดือนครับ
เกิดจาก แม่สูงร้อยเท่าไรครับ
เกือบ170ครับผมขาด 2เส้น170ครับ
เอา แม่เพิ่นเนี่ยเป็นกระทบเนาะ
แม่นครับผม
สูงเกือบ170อันนี้คือแม่เพิ่นนะครับผมตัวเพิ่นเองกับเพิ่งอายุ16
แม่นครับ
เดือนพี่น้อง
แม่นครับลูก31ครับผม
เอา KF31
ครับ
เกิดจากแม่กระทบสูง170ครับพี่น้อง
พอเอาไม้ผมนะ
พี่น้อง ใหญ่ครับพี่น้องแม่นี่สีแดงเข้ม เฟรมใหญ่นะครับสีแดงเข้มเฟรมใหญ่ ลูกสาว กัมโบ KF31
เค31 ครับผม
แดงโบดครับพี่น้องตัวนี้
มาหลงมานี่มา
เอา16 เดือนนะพี่น้องนะครับตัวนี้
นั่นครับครับผม
ไผไม่แน่ใจเอามาตำล่ามาเปิดเบิ้งแขวกันเลยนะครับมาพี่เอเนาะ
ว้าครับ ไงก็ผมหรอครับอาจารย์
นี่ครับพี่น้องเบิ้งยืนยกงามครับพี่น้อง ตัวนี้ ลูกสาว31นะครับพี่น้อง
แม่นครับผม
ส่วนสูงอยู่ประมาณ100เท่าไหร่ครับพี่เอ
150หาได้บ่ครับอาจารย์น่าจะได้
เอา 155บวกแน่นอนเนาะ
แม่นครับผมมันงวด16 เดือนครับแข้งขาใหญ่
155 บวกแน่นอนครับพี่น้องเบิ้งหน้าตา
ครับ
ออกเป็นกระทบนะครับผมกระทบแต่ว่าเฟรมใหญ่
ครับ แม่นครับ
ไผหาแม่บอกเฟรมใหญ่เป็นงัวสาวเพิ่ง16 เดือนพี่น้อง
ครับ
นะครับถ้างัวเฟรมนี่ก็ต้องเกิน24 เดือนขึ้นไปอายุถึงพ่อผสมนะเพราะว่างัวใหญ่ก็สิรู้ๆกันนะครับก็สิผสมในช่วงอายุเข่า2
แม่นครับ
ปีพอดี
ครับ
นะครับ โอ้งามครับพี่น้องตัวนี้
งามนะครับผมตัวนี้
ลำยาวปานรถไฟสีเข้ม
ครับ
บ่แดงแต่แขวพี่น้องแม่นี่นะครับ
ครับ
ข้อขาหลังดีชีดดี
ครับ แข้งขาใหญ่ครับผมเชื่องเลยครับ
นิสัยเชื่องจูงได้นะครับผม เอา
เชื่องครับ
แม่ที่สอง แม่สาวคือกันครับพี่น้องแต่ว่าเป็นสาวรุ่นใหญ่ใส่บิ๊กเลย หลายไปได้ครับราคาเปิดได้พี่เอ
ตัวนี้เปิดเอาด้วยครับอาจารย์59,000ครับ
50,000กับอีก 9,000 บาทด้วยกันเนาะ
แม่นครับเพราะว่าผมยกมา3ตัวนี่ครับก็เลยไอ้นั่นได้ครับผม
ครับผมเอามักฟิล์มบรามันแม่นี่ก็59เนาะ
แม่นครับอ๋อแม่นี่57ครับ
เอาแม่นี่57ครับพี่น้อง
แม่นครับอันนี้59ครับผมโอ้มันใหญ่ครับอาจารย์
57เอาหรือมักเฟรมใหญ่ใส่บิ๊กลูก KF31
ครับ
59,000ราคาห้องต่อรองได้
ครับ ครับผมอัน
ใหญ่ด้วยครับพี่น้องผมรับประกันเรื่องความใหญ่ให้เอา
ครับ นั่นแหละได้ออกคอก
นะครับนี่ครับเอาเดี๋ยวเบิ้งตัวต่อไปครับพี่น้อง
เอาเขาคอกเลยครับ ครับผม
นะครับเดี๋ยวเบิ้งตัวต่อไปนะครับ
ไปพวนหาว
สวยๆเลยนะครับตัวต่อไปกับ ใส่ใหญ่คือกันครับพี่น้อง
อันนี้ว่าทองครับอาจารย์
แดงโบตัวนี้เป็นงวดทองเนาะ
แมนครับผม
เอาตัวนี้ทองจะเดือนแล้วครับ
ว่าทองครับที่ทอง8 เดือนนะครับอาจารย์
ท้องได้8 เดือน
แมนครับ
นะครับลูกที่จะได้ค่าทองครับ
ลูกแรกครับงวสาวลูกแรกครับผม
เป็นงวดสาวทองแรก
แมนครับผม
ตัวเพิ่นเป็นลูกสาวพอไดครับ
ตัวนี้เป็นลูกสาวของซุปเปอร์เอ็กซ์ครับผม
ลูกสาวของซุปเปอร์เอ็กท้องกับพ่อ
แมนครับ อันดามันแยกเพศครับผม
เอาดีบีอันดามันแยกเพศเนาะ
แมนครับแมนครับผมของชนมีฟาร์มครับ
เอาส่วนสูงร้อยเท่าไรครับผม
150บวกครับอาจารย์
150บวกพี่น้องเบิ้งแดง
ครับ แม่สาวทองแรกนะครับ
โบดเป็นสาวทองแรก
ครับ
จักเดือนในทองครับ
8 เดือนแล้วครับ
ประกันทอง8 เดือน
ประกันทองครับมีคลิปตัวทองมีถูกตัวครับผม
เอานะครับผมในทองเพิ่นดีบีอันดามันของโชคเนรมิตฟาร์ม
ครับ แม่นครับผม
นะครับตัวเพิ่นเองกับเป็นสายพันธุกรรมลูกสาวของซุปเปอร์เอ็กของโชควาสนาฟาร์มครับพี่น้อง
ครับ
อันนี้ทองสาวด้วยครับพี่น้องส่วนสูงมี
ทองสาวครับ 150แล้วครับผม
150บวกแน่นอนครับพี่น้องนะผมว่าขึ้นไปฮอด
ครับ เชื่องครับผม
153พุ่นละนะครับ นี่ครับทอง8 เดือนย้ำอีกรอบนึงนะครับ
ทอง 8เดือนแล้วครับผม
อีกเดือนกว่าๆคลอดได้ครับพี่น้อง
ไอ้เจ้าของเพิ่นนี่บ่ใหญ่อ้วนมันอ้วนมันไงครับครับตอนเป็นสาวหัวเก่าผมขายไปครับนี่ครับตอนเป็นสาว
นี่ครับ
ขายไป 80,000ครับ
อันนี้คือตอนเป็นสาวเนาะ
แม่นครับขายไป 80,000ครับ
อันนี้คือง้อออกจากคอกพีเอไปเองเนาะ
แม่นครับเมื่อออกจากคอกผมไปครับผม
ก็เลยไปเก็บกลับมาตอนเพิ่นปิดทอง 8 เดือนครับพี่น้อง
แม่นครับ ลูกไส้เพิ่นจะไปเมืองนอกไหมครับผม
เอานะครับหลายไปได้นะครับเปิดไว้ทอง8 เดือน
ตัวนี้ เปิดไว้85ครับผม
80,000กับอีก 5,000 บาทนะครับท้อง
แม่นครับผม
8 เดือน
ครับ
กับ DB อันดามันนะครับผมเป็นพ่อพันธุ์งัวนอกได้ครับพี่น้อง DB อันดามันของโชคนิรมิตฟาร์มให้ลูกแดงหนาลึกนะครับล่ำยาว
ครับ ครับ อันนี้มันผูกไว้มันเลยยืนบ่งามครับ
เอาตัวนี้ สวยครับพี่น้อง นะครับลูก DB อันดามันเอาตัวต่อไป
ครับผมพ่อเอาต่อข้อครับ
นะครับเอา ตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกของสติงเล่ครับผม
ลูกสติงเล่201เนาะพี่เอเนาะ
ครับผม
ส่วนสูงกับ
150บวกครับผม
150บวกครับพี่น้องเบิ้งยืนเทียบกับแม่ท้อง 8เดือน
แม่นครับหนาตัวนี้หนาครับผม
อันนี้ก็150บวกครับ
แม่นครับ
ท้องจักเดือนแล้วครับในท้องเพิ่น
ตัวนี้ท้อง7 เดือนกว่าครับ
7 เดือนกว่าๆนะครับผมเอา
ลูก
นะครับเอาอยากเข้าคอกแล้วพี่น้อง
ตื่ นครับผม
เอา
<laughs> อยากขอขวาขอลูกมา
นะครับ เอาอยากเข้าคอกนะครับท้อง7 เดือนกว่าๆ
แม่นครับ
เอา ท้องก็พอได้อยู่ครับผม
ตัวนี้ท้องอันเดียวกันครับผมผสมคอกไออันเดียวกันครับอันดามันแยกเพศครับผม
เอาอันดามันแยกเพศ 75% นะครับผม
แม่นครับ แม่นครับผม
แยกเพศ 75% เอาเห็นครูเพิ่นเข่าคอกก็อยากเข่าน้ำเราพี่น้อง
แม่นครับอย่าขอข้อครับผม
ราคาเปิดไว้หลายไปนะครับผม
ตัวนี้เปิดไว้89ครับผม
80,000กับอีก 9,000 บาทเนาะ
แม่นครับผม
ตัวนี้ก็ทองสาวเนาะ
ท้องสาวครับ
เป็นลูกสติงเล่
ครับ
201 ทองกับ
ครับ
DB อันดามันแยกเพศ
แม่นครับ
75% นะครับทอง7 เดือน
7 เดือนครับผม
เอาตัวคู่กันเมื่อกี้กับทอง 8 เดือน
8 เดือนครับผม
เอายกคู่ไปก็ได้เนาะพี่เอเนาะ
แม่นครับ
เป็นราคาพิเศษแน่นอน
แม่นครับโอ้บันไถ่มาอาจารย์มือ
นี่ครับไทยไงสูงไงเบิ้งครับพี่น้อง
หนาตึบครับหนา ครับ
ยืนหน้าออกบรามันนะครับเบิ้งต่างข้อหลายๆลำยาวสูงใหญ่
ครับ ครับ
มี150ถึง153ด้วยครับพี่น้องส่วนสูงเพิ่นเป็นสาวทองแรกพร้อมเนาะ
แม่นครับ <laughs> สาวทองแรกพร้อมครับอาจารย์
ครับเอายกคู่ตัวนั้นไปท้อง8 เดือนพี่น้องตัวนี้ท้อง 7เดือน
แม่นครับยกคู่เลยครับ
เอาซื้อ2ได้4ไปเลยครับพี่น้องนะครับ
แม่นครับทองแยกเพศให้พร้อมครับ
นี่ครับ 75% แยกเพศครับผมใบหลอดเอกสารครบด้วยครับพี่น้อง
แม่นครับ ครับหมอเดียวกันครับหมอผู้เดียวกัน
เอาการขนส่งก็มีรถส่งมาครับพี่เอ
มีครับผม
เอามีรถส่งอยู่นะครับเนาะ
ครับ
เอาต่อไปเดี๋ยวเบิ้งแม่ลูกครับพี่น้องเดี๋ยวเอาแม่ลูกออกมาโชว์นะครับ
ครับแม่ลูกครับผม นี่โอ้แม่ไงครับแม่155เลยครับ
แม่155กับลูกสาวสวยๆเลยลูกสาวพอได้ครับ
ลูกสาวของ อีอย่างนะครับผมลืม <laughs> ยาครับ
เอาเดี๋ยวเพิ่นเอาออกมาชมครับพี่น้องเดี๋ยวรอชมดีกว่านะครับกำลังออกมาจากคอกพี่น้องเดี๋ยวมาชมกันนะครับครับผมเดี๋ยวมาเบิ้งแม่ลูกครับพี่น้องกับลูกสาวเจ้า
ครับผม
โรเบิร์ตเนาะ
แม่นครับผม
YZ215 ของ
หัว4 เดือนครับ
โชคนิรมิตฟาร์มอายุ4 เดือน
ครับ
เป็นลูกแรกคือลูก2ครับ
ลูกสองครับผม
ลูกที่2นะครับเนาะแม่ท้องอีกไหมครับผม
แม่ยังครับผม
แม่พ่อเดี๋ยวผสมเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับลูกสาวเป็นโล้นธรรมชาติหรือเห็ดเขาครับ
หล่นธรรมชาติเลยครับตัวนี้อาจารย์ครับผม
เอาตัวนี้เป็นหัวโล้นธรรมชาตินะครับผมลูกสาวอายุ4 เดือน YZ215 แม่เฟรมใหญ่มี155ขึ้นครับพี่น้อง
แม่นครับ 155ขึ้นครับผมแม่ใหญ่ค่ะครับ
เอานะครับ เฟรมใหญ่โบดทั้งแม่ทั้งลูกนะครับคู่นี้ นี่ครับแม่เป็นงัวเขาบีนะครับพี่น้องหัวโล้นธรรมชาตินะครับงัวโพ่หัวโล้นธรรมชาติ
เชื่องลูกกับเชื่อง แม่นครับ ลูกหัวหล่นธรรมชาติเลยครับ
คู่แม่ลูก ลูกตัวที่สองนะครับ เอาฟังราคาเปิดนะครับพี่เอ
นี่ครับ
คู่นี้เปิดไว้หลายปานใดครับผม
65,000 ครับอาจารย์
65 แล้วพี่น้อง ฟังบ่ผิดนะครับ ลูกหัวโล้นธรรมชาติครับพี่น้อง
แม่ใหญ่ครับผม
60,000 กับอีก 5,000 บาท คู่แม่ลูก แม่ 155 เป็นงัวเขาบี้ครับพี่น้อง
แม่นครับ
งัวบ่มีเขานะครับผม นี่ครับ เขาขึ้นนิดเดียวนะครับ
แม่นครับผม
แล้วก็บ่งอกเลยนะครับ ชีดดี
แม่เพิ่นครับ
ลำยาวนะครับพี่น้อง เบิ่งชีดล่างก็ดี
ครับ
เอา นมก็สวย
แม่เพิ่นสิมีไอ้ติ่งไอ้นี่ครับ เป็นข้าวโพดนิดเดียวแล้วอาจารย์นี่ครับ
ข้าวโพดอยู่เต้านิดเดียวเนาะครับเนาะ
แม่นครับ เต้านิดเดียวครับ ไม่มีปัญหาครับ
ลูกสาวเพิ่น
อาจารย์ครับ
65,000 โทรเลยครับพี่น้อง คู่นี้คุ้มแน่นอน
เอาไปขายเป็นเนื้อก็เกินแล้วครับ
เอาสวยๆ ครับพี่น้อง แต่แม่ก็ 65 แล้วครับ เว้าครับ ลูกนี่คือกำไรแล้ว
คันท้องนี่ นะครับ โอ้ มันบ่ได้เด้อครับนี่
เฟรมใหญ่ครับพี่น้องตัวนี้
แม่นครับ
ไผหางัวเฟรมใหญ่ได้ลูกตัวเมีย ต้องคู่นี้พี่เอว่า
ครับ นี่ครับ มีอัน นี่ครับ มีข้าวโพดนิดเดียวครับ นี่ครับ
นิดเดียวอยู่หม่องนี้เนาะครับเนาะ
แม่นครับ นี่ครับ เป็นเม็ดข้าวโพด นี่ครับ ซึ่งบ่แม่นติ่งครับ เป็นข้าวโพด
60,000 กับอีก 5,000 บาท สุดคุ้มพี่น้อง โทรมาหาพี่เอเบอร์ใดก็ครับ
083
083
144
144
2898
2898 แอดไลน์เบอร์นี้ อีกเบอร์หนึ่งผมขึ้นให้ครับพี่น้อง เฟซบุ๊กชื่อว่าได้ครับพี่เอ
เอสารคาม สารคามครับ
เนี่ยครับผม เอานะครับ รายละเอียดต่างๆ ก็ตามที่แจ้งไป เดี๋ยวขึ้นให้ อยากมาชมตัวจริงกะอำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม อยู่ในตัวอำเภอเด้อครับพี่น้อง ซอยตรงข้ามกับโลตัสวาปีปทุม เลี้ยวเข้ามาเพียง 400 เมตรเองนะครับ เลี้ยวเข้ามาเพียง 400 เมตรเอง สำหรับผู้สนใจมื้อนี้กะมีแม่ท้องสองแม่นะครับผม
นี่อาจารย์เนาะ
แล้วก็แม่สาวอีก
แม่นครับ
สองสาวนะครับเนาะ
ครับ
แล้วก็แม่ลูกคู่สุดท้ายครับพี่น้องนะครับ ไผชอบท้องแบบ 7 เดือน 8 เดือน บ่ต้องท่าโดน ได้ผลผลิตเร็วๆ ก็ต้องคู่แม่ท้องสองสาวนี่นะครับพี่น้องนะครับผม หรือไผเอาแบบเห็นลูกย่างนำก้นออกมาแล้วเป็นลูกตัวเมียสวยๆ แม่เฟรมใหญ่ๆ ก็ต้องคู่นี้เพียง 60,000 กับอีก
5,000 ครับ
5,000 บาทครับพี่น้อง ฟังบ่ผิดนะครับผม
ใหญ่ปานช้างครับ
โอ้ย พี่น้องนะครับ คู่แม่ลูก
มื้อนี้เอาช้างมาถ่ายอาจารย์มื้อนี้
นี่ครับผม คู่แม่ลูกสุดสวยจากเอสารคามนะครับ ห่างหายกันไปโดน EP นี้ก็ถือว่าเป็น EP แรกเนาะครับเนาะ
แบบ EP แรกของปี 67
ของปี 67 ครับพี่น้อง
แม่นครับ
เป็นของขวัญปีใหม่ให้พี่ให้น้องเฮานะครับ จากเอสารคาม สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เอนะครับเนาะ
ครับ
สำหรับ FC ผู้ชอบของดีมีคุณภาพ ราคานี้ก็ยังต่อรองกันได้ เรื่องรถส่งบ่ต้องกังวลนะครับผม
ครับผม
ส่งถึงคอกพี่น้องแบบ VIP แน่นอนนะพี่เอเนาะ
แม่นครับผม
เอา การรับประกันเรื่องการขายบ่ต้องกังวลครับ
แม่นครับ
นะครับ ชื่อของเอสารคามการันตีได้เรื่องผลงานนะครับผม แล้วก็ความน่าเชื่อถือนะครับ EP นี้ก็จากลาพี่น้องไปส่ำนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับพี่น้อง นะครับผม ขอบคุณพี่เอแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีปีใหม่ 2567 ครับพี่น้อง จากช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานเฮา พามาเบิ่งของดีทุก EP บ่ผิดหวังแน่นอน เอา จากลาพี่เด้อครับพี่เอครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม